ดีที่สุด เก็บฝ้ายไว้ในความทรงจำร้อยหกสิบแต่ถ้าเดินใหญ่เล่นใหญ่แล้วถ้าเรามาทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยต่อยอดแบบเล่นละครหรืออะไรเงี้ยก็น่าสนใจ ตรงๆถ้าถ้าสำหรับฝ้าย ถ้าเรื่องส่วนสูงอาจอาจจะแพ้ ถ้าในเวทีโลกอาจจะยากนิดนึงอันนี้
เลยหรือไปตามจังหวัดต่างๆเลย
เอาจริงๆก็คือ แต่ละปีมาทีละสิบคนทีละสิบคนให้ฝ้ายไปแทรกมันไหม
เออเออ เออ <laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> คือทางทางทีมเขาก็ต้องเขาก็ต้องพาน้องๆรุ่นใหม่ๆออกงานคือฝ้ายอ่ะ
อืม
เป็นเหมือนรุ่นพี่ไปแล้ว
เออ
ตอนนี้หน้าที่ของน้องๆก็คือก็ต้องทำทำหน้าที่ของน้องๆในปีล่าสุดปีถัดไปให้ดีที่สุด
อืม
เก็บฝ้ายไว้ในความทรงจำ
อุ้ย beauty queen แบบเราคือในแกนช่วงนี้มันเหมือนกำลังจะเลือนลางลงไปเพราะว่ามันมีในเรื่องของแบบร้องเพลงเคป๊อปเข้ามาอะไรแบบเนี้ย
เอาจริงๆความสวยมันมัน มันมีเสน่ห์ก็จริงแต่การที่สวยและทำได้หลาย ๆ อย่างมันมีเสน่ห์แบบมาก ๆพี่วัดก็
อืม
ก็เป็นคนที่มองนางงามขาดอยู่แล้วอ่ะฝ้ายว่ามันมันอยู่ที่มุมมองอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าคนที่ได้มาไม่สวยสวยก็มีแต่ละคนก็สวย
อืม อืม
ๆ ทั้งนั้น
อืม
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ้ยตอนนี้ต้องร้องเพลงหรือเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบดึงศักยภาพความสามารถของน้องออกมาให้เห็นมากกว่า
อืม ด้วยความแบบปีนี้ก็คือจะแบบสูงประมาณร้อยหกสิบร้อยหกสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันที่แบบ queen แข่งกับ queen เหมือนตอนในในตอนรุ่นเราแล้วเรามองยังไงบ้าง
ร้อยหกสิบแต่ถ้าเดินใหญ่เล่นใหญ่แล้วถ้าเรามาทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยต่อยอดแบบเล่นละครหรืออะไรเงี้ย
เออ
ก็น่าสนใจค่ะฝ้ายไม่ได้มองว่ามันแปลก
อืม อืม เราว่าด้วยความแบบตัวเล็กอย่างเงี้ยมันสามารถ ไหมในการที่ไปสู้กับต่างประเทศ
ถ้าเอาตรงๆนะ เอาตรงๆถ้าถ้าสำหรับฝ้าย ถ้าเรื่องส่วนสูงอาจอาจจะแพ้ พูดว่าแพ้เลยดีกว่าเพราะว่าถ้าร้อยร้อยหกสิบถ้าอย่างที่พี่พูดมาว่าเป็นร้อยหกสิบ
อืม มันก็จม อืม
กับอีกคนนึงร้อยแปดสิบห้า
อืม
เดินมาเราก็มองร้อยแปดสิบห้าก่อนอันนั้นมันอาจจะแบบ
อืม
ถ้าในเวทีโลกก็อาจจะยากนิดนึง
อืม
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะยากนิดนึง นอกจากจะแบบความสามารถคือเก่งทุกด้านเลยคือเอาไม่ลงจริงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม อืม อืม
ก็น่าลุ้นอีกที
อืม
ถ้าในความรู้สึกฝ้ายนะ แต่ถ้าในในไทย
ใช่ไหม อืม
อยู่บ้านเกิดเราเอามาทำแบบนักร้อง
อ่า อ่า
เต้นเคป๊อปหรืออะไรที่เป็นแบบละครไม่ผิดไม่แปลก
อืม อืม อืม
แต่ถ้าในพูดถึงเรื่องการแข่งขันในการที่เป็นนางงาม
ที่ต้องอินเตอร์
อินเตอร์อะไรเงี้ยถ้า เรื่องส่วนสูงฝ้ายว่าก็อาจจะแบบ สู้เขาไม่ได้ตรงนี้
อื ยังไงอ่ะฝ้าย
แต่ถามว่ามีปัญหามากไหมก็คือไม่ได้มีปัญหามากหรอกถ้าแบบ
แล้วมันมีไหมเนี่ย
คนนั้นเดินมาแล้วเล่นใหญ่ดูรู้สึกว่าแบบหุยหน้ามองจังเลยอะตัวเล็กแต่แบบทำไมเดินทิ้งสะโพกเหมือนแบบสะโพกสามแปดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ น่ามอง เออ
มันก็เป็นไปได้อีกอะมันอยู่ที่มันอยู่ที่ความชอบและมุมมุมมองของคนมากกว่า
เออ อืมเรารู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้แกนมาไกลจังเลยอืม
ดีใจ
อืม
ดีใจแล้วก็ชื่นชมพี่ณวัฒน์มากๆเป็นคนเก่งมาก
อืม อืม
เป็นคนที่แบบ เป็นคนปั้นปั้น star ได้แบบว่าเป็น star จริงๆแล้วก็ทั้งทั้งทั้งเรื่องของ
อืม
marketing ทั้งเรื่องของแบบ
อืม
วิทุกอย่างเลยอ่ะพี่วัดฝ้ายชื่นชมมากๆแล้วก็ดีใจมากๆรู้สึกว่าพี่วัดเก่งจังเลยชื่นชมมากๆ
อืม อืม เราอยู่มาตั้งแต่แรกๆจนตอนนี้คือเข้าแบบ
ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์อืม
ก็ดีใจดีใจมาก
อืม
ดีใจมากรู้สึกว่าแบบ แกรนด์ก็ยังคือบ้านของฝ้ายอีกหลังหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ไม่เคยลืมว่ามาจากไหนแล้วก็ยังรู้สึกขอบคุณพี่วัดถึงทุกวันนี้ที่แบบ ถ้าไม่มีเขาอ่ะฝ้ายก็ไม่ได้โอกาสดีๆหลายๆอย่าง
อืม อืม
ฝ้ายคงพลาดโอกาสดีๆหลายอย่างหลายๆอย่างไปแต่เพราะว่ามีเขาทำให้ฝ้ายได้เป็นแบบ
อืม
ได้เป็นฝ้ายที่มันเป็นฉบับที่เติมเต็มมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ได้ประสบการณ์ได้ได้รับโอกาสดีๆได้แบบ
อืม
ได้สร้างอาชีพตัวเองได้ ได้อยู่ณตรงนี้จุดเริ่มต้นก็ก็มาจากเขา